สวัสดีครับชาว Project D วันนี้ผมจะพาทุกคนมาสัมผัสขวัญใจมหาชนแชมป์ Popular Vote ของรายการ The Garage Master เขาคนนั้นจะเป็นใครรถจะสวยขนาดไหน ไปพูดคุยกับเขากันเลยครับ สวัสดีครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับผม Kit Racing ครับผม
ก่อนอื่นเลยขอแสดงความยินดีกับตำแหน่ง Popular Vote ด้วยครับ
ว้าวว้าวว้าวนี่ครับผมของแท้ของแท้นี่ของแท้ของแท้
ตัวหน่อย ด้านซ้ายมือของเราคือใครครับ
อันนี้พี่นุ
ทำ Kevlar ครับผม
แคปล่าฟิล์มลอยน้ำนี่ทั้งคันเนี่ยฝีมือพี่นุทั้งคันเลย
พี่กิตครับช่วยพาไปดูหน่อยได้ไหมครับว่าพี่ใช้ล้ออะไรในการลงประกวดครับ
95V ครับผม
นี่ทำไมถึงเลือกล้อรุ่นนี้ครับ
นี่ครับ ผมชอบครับเพราะทรงมันสวยครับผมครับ
ไหนข้างในมีของอะไรบ้างเนี่ย
ข้างในก็มีเบรกเนก้า1ชุดครับผมหล่อๆครับเข้ากับล้อพอดีครับผม
เฮ้ยมันดูลงตัวนะ
โอ้โหจับหลายฮะ
คอนเซ็ปต์ในการทำคันนี้ก่อนที่จะแต่งมีการวางแผนอะไรไหม
จริงๆแล้วเส้นสายลายของรถที่เปลี่ยนไปจากเดิมเนี่ยตอนนี้เรามาบอกตรงเลยดีกว่าว่าเราทำทรงยีราฟแคะรีโวเนี่ยมันเป็นรถที่แต่งง่ายแล้วก็แต่งนิดเดียวก็หล่อแล้วแล้วอีกอย่างหนึ่ง
ครับ
รถตัวสูงกับตัวเตี้ยเดี๋ยวนี้นะจะเหมือนกันเลยโป่งล้อเหมือนกันเราก็เลยเอาตัวเตี้ยมาทำทรงยีราฟแคะไม่ต้องเอาตัวสูงมาย้ายแหนบแล้วเดี๋ยวนี้
ก็คือไม่ได้แปลงอะไรมากมายเลย
ใช่ไม่ได้แปลงอะไรมากมายเลย
นิวถามเป็นความรู้นิดหนึ่งงบประมาณอยู่เท่าไหร่ครับ
หลักๆถ้ามีล้อก่อนนะแม็กยางชุดนี้นะครับ 35,000 บาทมีทอนครับผมรัดด้วยยาง 25555 R18 นะครับแม็ก 95V
นอกจากนี้ modify ภายนอกเพิ่มเติมอะไรไปบ้างครับ
เราได้สร้างแก้มขึ้นมาใหม่ครับผมเนี่ยฮะดูก่อนแก้มรีโวจะไม่มีแบบนี้นะครับเห็นไหมสร้างประตู4บานขึ้นมาใหม่เส้นสายไม่เหมือนเดิมนะครับเส้นนี้มี
ถ้าดูจากเส้นสายอ่ะเนี่ยมันจะมีเส้นอยู่เนี่ยถ้าดูอย่างเงี้ยมันจะมีเส้นอยู่
ใช่ครับผมแล้วเปลือกกระบะเราก็ทำใหม่ครับสร้างขึ้นมาใหม่นะครับผมเปลือกกระบะนะครับยิ่งไฟท้ายนี่เป็นไฮไลท์ของเราเลยนะเอาด้านซ้ายมาใส่ด้านขวา
ส่วนด้านขวา
ด้านขวาก็ไปอยู่ด้านซ้าย
อ้าวแล้วอย่างนี้มันต้องกลับหัวไหม
กลับหัวครับนี่เห็นไหมให้ดูก่อนให้ดูโลโก้ก่อน
เนี่ย มันเป็นการแต่งรถที่มีไอเดียมากเลยนะ
ใช่ครับผม
คือใครรู้จัก Kit Racing อ่ะจะบอกว่าเขาเป็นคนพลิกแพง
ใช่
ตะแคงนอน
ใช่ครับผมนะครับ
ตะแคงซอย
ตะแคงหมดครับผมนี่ครับ ฝาท้ายเราก็สร้างขึ้นมาใหม่นะครับนี่โลโก้ปั๊มนูนเห็นไหมมี
อืม
ducktail ด้วยเห็นไหมนี่ครับเรียกตุดเป็ดนะเห็นไหมล่าสุดเลยเราไปงานรถซิ่งขึ้นตึกมาเห็นเสียโยแม่งเอาลายฮีโร่มาที่โตโยต้ามันก็ตรงรุ่นอยู่แล้วในยุค 90 ในลายฮีโร่ใช่ไหม
อืม
เราก็เลยคิดว่าเฮ้ยตรงรุ่นของโตโยต้าเลยดีกว่าอันนี้ก็เป็นลายในยุค 90 ครับผม
ก็คือเอา 90 มาดัดแปลง modify ให้มันเข้ากับปัจจุบัน
ใช่ครับผมเป็นลายของมันแหละตรงรุ่นแหละ
ข้างหน้านี่ก็เป็นหน้าเดิมมันถูกไหม
หน้าเดิมครับผมแต่ทำไฟหน้าใหม่ทำสันฝากระโปรงหน้าใหม่ไฟหน้านี่เห็นไหมเราจะปรับเปลี่ยนภายในใหม่ร้านนโมไฟซิ่งพัทยาเห็นไหม
มันดูเข้ากันมันดูหรู
ใช่ครับผมไฟหน้า
หรูดุด้วยเพราะว่ามันมีพวกคาร์บอน Kevlar เพิ่มขึ้นมา
ใช่ครับ
และลิ้นนะพี่กิต
ลิ้นเราก็สร้างขึ้นมาใหม่ลิ้นเป็นอลูมิเนียมนะครับแต่ส่วนพวกนี้เอาไปหุ้ม Kevlar ฟิล์มลอยน้ำจากช่างนุสระบุรี เนี่ยคนนี้แหละคนนี้แหละคนที่มาเต้นเมื่อกี้
นี่ เนี่ย
เนี่ยคนเนี้ย นี่แหละนี่แหละ
เนี่ย
คือคนที่ทำฝากระโปรงและทำคาร์บอนทั้งหมดของรถคันนี้
ไม่ได้เห็นแค่ภายนอกอย่างเดียวในชิ้นส่วนของคาร์บอน
ใช่มี
ภายในห้องเครื่องมีไหม
ในห้องเครื่องมีด้วยนะครับ
ไหนขอดูหน่อยครับ
ป่ะ
พอมาในส่วนของห้องเครื่อง
กองนะครับหุ้มคาร์บอน Kevlar เห็นไหม ฝาเครื่องนะครับก็เป็น Kevlar บวก forged คาร์บอนมันจะเป็นลายแบบว่านะครับ
มันจะเป็นเหมือนลายปาติดอะแต่จริงๆมันไม่ใช่ปาติดนะ
ใช่ ใช่ครับผม
มันคือความสวยงามและลวดลาย feel มันเหมือนแบบพูดไม่ถูกอะแต่มันดูแพง
ใช่ ใช่ใช่ลายนี้มันดูแพงครับผมนะครับ
เหมือนที่อยู่กับแลมโบเราอะ
ใช่ ใช่ส่วนมากนะจะเห็นในตามรถซุปเปอร์คาร์ไอ้คาร์บอน forged พวกนี้แต่คันนี้พี่นุจัดเป็น forged คาร์บอนทั้งหมดเลยนะด้านใน
รายละเอียดเล็กๆน้อยๆสำคัญมากๆในส่วนของภายใน
ภายในจะเป็น forged คาร์บอนทั้งหมดนะครับผม
มันสวยดีนะ มันทำให้ดูแบบว่าหมดลวดลายของกระบะไปเลยไปอยู่ในส่วนของกระบะ luxury ไปเลยอ่ะ
ใช่ใช่ครับผมใช่ครับนี่ครับ
ดูดิยันพวงมาลัยเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอ่ะแล้วมีการ
ใช่ครับผม
match สีกันด้วยไม่ว่าจะเป็นเบาะกับตาโตโยต้า
ใช่ครับ
เนี่ยคอนโซลกลางตรงเนี้ย
ใช่ครับ
เก็บหมด
ทุกอย่างนะครับเป็น forged หมดครับผม
เนี่ย ตรงเนี้ยฐานตรงเนี้ย
นะฮะ
แผงประตู
ใช่ครับ
รายละเอียดเล็กๆน้อยๆแบบครบหมดเรียกได้ว่าทุกจุดเลย
ใช่ครับผม
มันสามารถใช้งานจริงๆได้ไหม
ใช้งานจริงได้ครับผมนะครับ
ท่านี้เลยนะ
ใช่ครับผม
แล้วไหนๆเราก็อยู่ที่ Kit Racing แล้ว
ครับ
พลาดไม่ได้กับงานค้ำในจุดต่างๆไม่ว่าจะเป็นข้างในห้องโดยสาร
ครับผม ใช่ครับ
ตรงนี้หนึ่งจุดแล้วตรงไหนบ้างครับ
ครับผม แก๊ปงานสร้างตรงรุ่นของ Toyota Revo เลยนะฮะแล้วก็มีในส่วนชุดถัง NOS นะครับชุดถัง NOS นี่คือออกแบบขึ้นมาใหม่นะเป็นรุ่นแบบมีปีกบินได้บินได้
อ๋อบินได้
ส่วนถังก็หัวก็เป็นแท้นะครับผมนะครับชุดนี้นะครับ
สำหรับคนที่สนใจงานค้ำเซตนี้อยู่เท่าไหร่
ครับผม หมดนี่อยู่ประมาณ 32,000 ครับผม
32,000
ใช่ครับผมชุดนี้นะครับ
ยกกลับบ้านได้เลย
32,000ยกกลับบ้านได้เลยครับชุดนี้ฮะ
32,000 แล้วเนี้ย
ชุดนี้ถ้าไม่รวม option นะครับอยู่ 3,500 แต่ option นี้อยู่แผ่นละ500 บาทนะครับ
เฮ้ยก็ไม่แพงมันสามารถทำเป็นคำอื่นได้ไหม
ได้ลูกค้าสามารถเลือกได้
อ๋อ
ลูกค้าสามารถเลือกชื่อตัวเองได้เลยตรงนี้เราคิดอยู่ที่แผ่นละ500 บาท
คร่าวๆอ๋อมีคำท้ายอีก
ครับ มีค้ำท้ายแล้วก็มีฝาท้ายเห็นไหมฝาท้ายหล่อมากปั๊มตัวนูนเลยนะเห็นไหมครับผม นี่แผ่นปิดท้ายนี้เราก็ทำใหม่นะเพราะเราทำลูกกระบะใหม่เห็นไหมครับ เราตามไปด้วยค้ำนะครับเคหลบป้ายทะเบียนพร้อมท่อไทเทเนียมปลายท่อไทเท
ครบเลย
ใช่ครับอยากเฟี้ยวเลี้ยวมา
พี่กิตคิดว่าอะไรที่ทำให้รถรีโวของพี่ชนะการประกวด Popular Vote ครับ
ล้อแม็กครับผม
เฮ้ย
เฮ้ย <laughs> ล้อแม็กครับผมนะครับ
ปากหวานนะเนี่ยเราอ่ะ เป็นล้อ 95V นะครับสำหรับคันนี้
ใช่ครับ
นอกจากล้อ Project D 95V แล้วที่พี่กิตใส่อยู่เนี่ย ยังมีล้อ 95T ที่ทำมาเพื่อ Toyota Revo โดยเฉพาะอีกนะเป็นสเปคเดียวกันเลย
ใช่ครับผม ใช่ครับผม
พอดี fitment
ใช่ครับผม
ทำไมเราถึงแบบคิดว่าล้อตัวเนี้ยใส่มาแล้วมันจะขึ้นกับรถเราแน่
จริงๆแล้วอ่ะที่ทำไมผมถึงเลือกล้อสีดำใช่ไหมฮะ
อืม
ล้อสีดำตัดสติกเกอร์สีแดง
อืม
ผมจะทำให้มันรับกับสติกเกอร์นะครับแล้วก็รับกับเบรกด้วยเบรกในก้าวเป็นสีแดงพอดีเราก็เลยเลือกเฮ้ยล้ออันนี้น่าจะแบบลงตัวมากกว่าอะไรเงี้ย
คือมัน match กันไปหมดทุกอย่าง
ใช่ครับผมใช่ครับ
เนี่ยอย่างว่าการแต่งรถไม่มีถูกไม่มีผิด
ใช่ครับผม
ก็สำหรับใครที่ชอบแบบไม่เหมือนใครก็ดู Kit Racing เป็นตัวอย่างได้
ครับผมใช่ครับผม
เพราะว่าเขาเป็นคนหลุดๆบ้าๆบางทีก็เต้นท่าวงเวียนใหญ่
ใช่ครับผม ใช่ครับผม
อ่ะสุดท้ายแล้วอยากให้พี่ฝากถึงแฟนๆที่ติดตามและชื่นชอบในตัวพี่หน่อยครับ
ผมร้าน Kit Racing นะครับใครอยากเฟี้ยวเลี้ยวมาทางนี้นะครับผมมีแม็กยางนะครับอะไหล่ซิ่งมากมายนะครับผมล้อนี้เราก็มีนะครับ 95V ที่นี่มีขายนะครับนี่เราเป็นตัวแทนของ Lenso นะครับผมอยากจะได้ทรงไหนรถจะโหลดเตี้ยหรือว่ายกสูงนะครับอยากจะใส่แม็ก Lenso ลายไหนนะครับมาเลยครับเดี๋ยวจัดให้นะครับร้าน Kit Racing นะครับเดี๋ยวข่อยสีจัดให้
ขอบคุณพี่กิตมากครับ
ขอบคุณมากครับ